สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มาดูค่ะคุณ FC อันนี้เป็นต้นอะไรนะคะ อันนี้เป็นของลุงนะคะ ของลุง ลุงขอนะคะ ลุงขอ <laughs> ขอกับญาติพี่น้องลุงนะคะ อยู่ที่ร้านต้นไม้ ร้านต้นไม้นะเป็นญาติของลุง เดี๋ยวป้าก็จะไปนาแล้วนะคะ ไปเอาต้นไม้ลงอยู่ที่นาก่อน ลุงก็จะไปส่งป้าอรนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ต้นไม้ป้าอร ก็จะไปลงนา
เออ ขี่มอเตอร์ไซค์บ่ไป
กำลังเดินทางไปนานะคะ อันนี้ก็เป็นซอยนะคะ ซอยบ้านลุงพลนะคะ นี่ก็ซอยบ้านลุงเสือ ค่อยๆ ขี่นะลุงเอ้ย โอ้ย จะเป็นจับผ้าค่อยเสี่ยงคักเนาะ มาถึงแล้วนะคะ มาถึงแล้ว ถึงนาป้าอรแล้ว โอ้ย ตับไตไส้พุงมุ่นเบิด ลุงเอ้ย น้ำในกระติกข่อยบ่มีเด้ ข่อยบ่ได้ซื้อน้ำแข็งมาใส่ละลุง เออ เออ เดี๋ยวข่อยถ่ายคลิปให้ FC เพิ่นเบิ่งก่อนนี่นะ กกไม้มาฮอดแล้วนี่ นี่เด้อ ป้าอรกะได้ต้นไม้มาหลายต้นเด้อค่ะเด้อ พุ้นน่ะ ลุงใหญ่กำลังสิจัดการเอาลง ลุงก็หิวข้าวพอลุง เบิ่งโลดคุณ FC เอ้ย ลุงใหญ่ข่อย ซอยลูกซอยหลานเนาะ <laughs> เจ้าอย่าลืมลุง บัดหาอันหมากไม้ เออ แอบไว้หาลุง เดี๋ยวข่อยจังมาเมี้ยนเอง เออ ข่อยจังเอาไปปลูก มื้อแลงแล้วข่อยจะมาปลูก บัดหามันเป็นแล้ว ข่อยจังบอกให้เจ้ามาเก็บเอาไปกิน <laughs> อันนี้เป็นต้นฝรั่งนะคะ ฝรั่งกิมจู เจ้าเอาลงได้อยู่บ่ลุง ค่อยๆ ได้ ฮากมันเตียนั่นเด้ลุงเอ้ย เออ เนี่ยนะลุง เออ โอ้ พุ้นนะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กิมจูนะคะ 20 ต้นนะคะ 20 ต้น ต้นละ 50 บาท อันนั้นพริกนะคะ พริกย่าพา แอบไว้นะลุง เดี๋ยวข่อยมาจัดการ เออ นั่นละ
น้ำมันปิดๆใส่มัน
แมน มาหอดนี่ละบ่เป็นหยังดอก เย็นช่วยๆแล้ว ก็จะกลับแล้วนะคะ กลับ เพราะว่า หิวข้าวนะคะ เพราะว่านี่ก็เที่ยงแล้ว เอาต้นไม้มาไว้นะคะ เดี๋ยวป้าออนก็จะออกมาอีกรอบนึงนะคะ นี่ค่ะ ฝรั่งกิมจู นี่นะคะ ทั้งหมด20ต้น ต้นละ50นะคะ อันนี้ก็เป็นต้นลำไยนะคะ ต้นลำไย ต้นลำไย ต้นละ100นะคะ โอ้ย <laughs> พ่อว่าเจ้าผ้าข่อยสิ่งคักเนาะลุงเนาะมือนี่เอ้ย กระโพดกระโพมักโมมักแตงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ทางไปหน้าป้าออนเด้อค่ะเด้อทางมาหน้าป้าออนนี่ กำลังสิกลับเนาะค่ะเนาะลุงคนหิวข้าวอู้โหโอ้โห
โอ้
<laughs> เป็นหยังลั่นปลุกเหรอลุง
โชคมัน
โชค <laughs> โชครถเจ้าบ่โอ้ยเนาะกระโพดแล้ว
โชคโชคบัดนี้บัดนี้เนาะ
กระโพดแล้วลุงพาสิงโอ้ยพ่อแม่พี่น้องปองปายเอ้ย
ธรรมดาตัวมันโหลดเนาะ
ก็กลับแล้วนะคะ กลับแล้ว โอ้ยแห้งเบียดบาดนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบาดนี่ ลุงใหญ่พาสิ่งมือนี่
งาน
ไปพุ่นแล้วไปเอามอไซค์ไปพุ่นแล้ว แล้วนะคะบ้านของยาค่ะ เดี๋ยวป้าออนก็จะไปเอารถมอไซค์ป้าออนก่อนนะคะ อยู่ที่บ้านลุง มอไซค์ป้าออนก็จอดอยู่ที่บ้านลุง นั่นก็โรงเรียนนะคะโรงเรียน บ้านวังเยี่ยมเนาะ โรงเรียนที่น้องน้ำมนต์เรียนนะคะ โอ้ ถึงแล้วนะคะทุกคน โอ้ย ค่อยๆนะลุง ค่อยๆนะ ค่อยๆนะนี่ โอ้ <laughs> กระโพดกระโพดน่ะเอ้ย เบิดมือละมือเนี่ยข่อยมุ่นมุ่นมุ่นเบิดเลยข้างในข่อยเนี่ยบ่เหลือเลยแหม ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้ว
อันนี้มีแนวอยู่เที่ยวกันนั่งอยู่
ฮอดแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลุงบอกว่าบ่มีแนวโยดเหียดอกว่าซั่นว่า ยังอยู่คือเก่าอยู่ว่าซั่น บัดสิเว้า โอ้ย อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ ป้าออนก็มาเอารถมอไซค์ป้าออน ฮอดเฮือนลุงแล้ว โอ้ย บุญรักษาเนาะค่ะเนาะ เทวดาคุ้มครอง
แม่นหยัง
มาฮอดแล้วเนาะ ฮอดแบบปลอดภัยแล้ว <laughs> ลุง <laughs> บ่แม่นหยังดอกอัน ป้าเอ้ย โพดว่าละพาข่อยซิ่งคักแม่เจ้า โพดแล้ว บิดแล้วว่าซั่น มองได้ตะลุกใหญ่ๆ แฮงแต่จะบิดใส่ลุงหั่น หลุมใหญ่ๆ หั่น โอ้ย
มันก็วัยรุ่น
เออ ข่อย โอ้ย ว่าซั่นรู้ตนเด้ ว่าซั่นรู้ตนนั่นเครื่องในเจ้าของแหม <laughs> แน่นอน แน่นอน ป้าออนก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ นั่นก็บ้านน้าเนาะค่ะเนาะ บ้านน้า อันนี้ก็บ้านลุงเนี่ยค่ะ บ้านลุง ได้จักหน่วยละกองเขานั่นน่ะ สารนั่นน่ะ
ไม่ ถ้ามีสารตอกอยู่
บ่ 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 เจ้ามีหยังน่ะ กับข้าวกับน้ำบัดนี้ให้ลุงเรากินบัดนี้ พุ้นน่ะ เราถอดอันเสื้อแล้ว เราฮ้อน
โอ้ย อิหยังอันนี้เลย เขามีแต่บวกหมด
ฮะ
ต้มปลาอันนี้เป็นจะกินอยู่บ่เฮ้ย
ไม่ มันบ่เปลี่ยน แล้วปนอยู่ในเฮือน